เจอ เมเปิ้ล พี่สาวกลับจากไปถ่ายคลิปเข้าบ้านมาพอดี เม้าส์ถามทำไมพี่น้องชอบตีกันบ่อยเมเปิ้ลบอกว่าเป็นเรื่องปกติพี่น้องตีกันโดยเม้าส์เล่าความฮอตเมเปิ้ลเคยไปเลาจน์เพื่อดูเมเปิ้ลเต้นด้วยเมเปิ้ลเล่าบ้างว่าสมัยก่อนทำผับทำร้านเหล้ากับพี่ชายธุรกิจหลายอย่างเจอแซวแล้วก็เจ๊งหมดด้วยเมเปิ้ลบอกด้วยว่าเป็นเหตุให้เม้าส์มาเจอสปอยมาคบกันด้วยสปอยยอมรับตัวเองเริ่มก่อนบอกว่าเดี๋ยวออกไปซื้อให้ใหม่นางซัดเลยด้วยความอยากกินที่ดัดขนตาบินจากสปอยก่อนเมเปิ้ลเล่าเสริมถึงเหตุการณ์บ้านแตกว่าถามว่าสองคนนี้เที่ยวหนักมากเมื่อก่อนเมาก็เที่ยวด้วยล่าสุดไปญี่ปุ่นผับอยู่ใต้ดินอากาศเบาบางมากเมาเล่าว่าเจอสาวญี่ปุ่นจ้องเข้ามาจับแขนจับตัวเมาไม่สนใจสปอยอยู่ข้างๆมีขอไลน์ไอจีเมาให้ไลน์ไปสปอยเพิ่งรู้ก็ตอนนี้ถึงกับขึ้นเลยลั่นทำไมไม่บอกเมาชี้แจงลบไปหมดแล้วพร้อมเผยเหตุการณ์หนักเที่ยวคืนแรกที่ญี่ปุ่นเมาเป็นลมพับเลย https://www.youtube.com/watch v = 0 year 7 j 7 g 6 _a and t = 337 s.